สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามกีฬาแห่งชาติลาว ซึ่งเป็นสนามแข่งขันของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ซึ่งจะทำการแข่งขันที่สนามแห่งนี้ทั้ง 4 เกม ติดตามได้ว่าสนามนี้มีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ไปทำความรู้จักกับสนามแห่งนี้สักเล็กน้อยครับ
สนามกีฬาแห่งชาติลาวถูกสร้างขึ้นเมื่อปี 2009 โดยสร้างขึ้นเพื่อใช้ในมหกรรมซีเกมส์ 2009 ที่ประเทศลาวเป็นเจ้าภาพ สร้างขึ้นทดแทนจากสนามแห่งเก่าที่ไม่พร้อมใช้งาน โดยเพิ่มเติมในส่วนของห้องขับต่างๆ ให้มีความสะดวกสบายมากขึ้น แต่นับจากปี 2009 แล้วก็ไม่ได้ถูกใช้งานในรายการใหญ่ๆ ใดๆเลย เพียงแค่ฟุตบอลทีมชาติลาวเท่านั้นที่ได้แข่งขันในสนามแห่งนี้ ซึ่งมีเพียงไม่กี่เกมเท่านั้น ณัฐพล ทีพสุวรรณผู้จัดการทีมเปิดเผยถึงสนามกีฬาแห่งชาติแห่งนี้ว่า เป็นสนามที่ดีแม้ว่าพื้นสนามอาจจะแข็งอยู่เสียบ้างจากการลองสัมผัสด้วยตนเอง แต่เชื่อว่าทีมจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการใช้สนามแห่งนี้ ซึ่งจะใช้ถึง 4 เกมในรอบแรก
ก็สนามพอใช้ได้นะครับ แข็งไปนิดนึงสำหรับสนามกีฬาแห่งชาติ แต่เราก็พร้อมครับเพราะว่าเรา เล่นมาทุกรูปแบบนะครับใน หลายๆสภาพสนามครับอากาศก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเรามี2เกมที่เล่นกลางคืนนะครับเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแบบนี้ ก็คง ปรับตัวได้ครับ ถือว่าเป็น สนามหญ้าจริงที่เราเล่นทุกเกมนะครับไม่ต้องปรับตัวมาก ที่กังวลนิดหน่อยก็เรื่องของระยะเวลาเดินทาง ที่ต้องเผื่อเวลาไว้สำหรับรถติดนะครับก็ พร้อมครับ
ส่วนเฮดโค้ชอนุรักษ์ศรีเกิดเปิดเผยถึงสนามแห่งนี้ว่าเป็นสนามที่ดีและจะทำให้ทีมได้เปรียบหลังจากที่ได้แข่งขันในสนามหญ้าจริงทั้ง 4 นัด และจะเป็นการลดปัญหาในเรื่องของการบาดเจ็บได้อย่างดีทีเดียว
จริงๆได้เปรียบนะผมมองว่าเรื่องการบาดเจ็บมันจะลดน้อยลงไปแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราได้เล่นสนามเดิมๆตลอดเราจะได้ผู้เล่นเนี่ยเหมือนกับว่าจะได้รู้ว่าจะปรับตัว
ทีมชาติไทยได้ปรับโปรแกรมแข่งขันที่สนามแห่งนี้ครบทั้ง 4 นัด โดยเริ่มเกมแรกพบกับทีมชาติลาวเจ้าภาพในวันจันทร์ที่ 24 สิงหาคมนี้ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา ติดตามชมและเชียร์ได้ทาง True for You ครับ
และนี่คือสังเวียนที่ทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีจะลงทำการแข่งขันทั้ง 4 เกมในรอบแรกนะครับ ติดตามได้ว่าทีมชาติไทยจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศจากสนามแห่งนี้ได้หรือไม่ การลงมาโชคทีมข่าวสมาร์ทนิวรายงานจากกรุงเวียงจันทร์ประเทศลาวครับ